สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้เรามาดูช่าง
โอ้โหท่านอาจารย์
<laughs> ช่างเชื่อมเหล็กให้บัวบานนะครับ
มา
เชื่อมคอก
เชื่อมไม่เป็นเลยครับท่านอาจารย์มาจ้องอย่างนี้
เชื่อมคอกให้บัวบานนะครับ นี่เจ๊ไผ่ครับ
ผมผมเชื่อมไม่ได้เลยครับ ผมเชื่อมไม่เป็นเลยครับ
<laughs> มาดูนะครับนี่ โอ้ ใกล้เสร็จแล้วครับ
ครับ
ใกล้สิเป็นรูปเป็นร่างนะโอ้เป็นแล้วเป็นแล้วแต่ประทันแล้ว
เป็นลูกเป็นร่างแล้ว มาท่านแล้วเดี๋ยวเขาได้กำหนดวันขึ้นแล้ว
เอามันขึ้นนะครับ
เอออาทิตย์นี้แหละ
ขึ้นวันไหนครับ
วันอาทิตย์นี้แหละ
อาทิตย์ โอ้วันนี้วันพฤหัส ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ครับแชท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 
ถ้าไม่เลื่อน
อู้ร้อนจังเหล็กร้อน โอ้โห ไหนผมลองเชื่อมดูได้ไหมครับนี่ อุ้ยเดี๋ยวกระเด็นใส่ขาผมนะไม่นะ ไหนไหน ผมลองเชื่อมบ้างนะครับ ไหนลอง เนี่ยครับ
โอ้ตกใจหมด
โอ้ มันก็ไม่ค่อยติดนะครับมัน
มัน เอาพอแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นเกล็ดขี่กันคาก
เกล็ดหิมะครับ
โอ้เกล็ดหิมะโอ้ลืม
ไม่เขาเชื่อมให้เป็นโอ้ตามืดเลยครับหน้ามืดตามัว เพราะคำบ้าน ไปดูต่อครับ
สกัดดาวรุ่งคน
สกัดดาวรุ่งหกกระป๋อง
พอกระป๋อง
แล้ว
ไม่ผมเคยทำอยู่ครับทำเคยทำหมดแล้วครับ
เดี๋ยวโมเม
ตั้งแต่
โมเมออกลูก
สักกระเบือยันเรือรบ
โมเมออกลูก
<laughs>
มาวิ่งเล่นแถวนี้ก็ได้ครับปีใหม่อย่างแรกเลยครับปีใหม่น่าจะเจอ กับเดอะแก๊งเราน่าจะมาวิ่งเล่นแถวนี้นะครับ
มาดูกันเขาว่าอะไรกันคุยอะไรกันครับ
พาย ใจ ปีใหม่ดาว และอีกหลาย เชือกนะครับมาวิ่งเล่นแถว
เขาว่าจังได
ยังไงก็
ว่าอย่างกัน
ฝากติดตามด้วยนะครับช่องพังโมเมอินเตอร์
จ้ะ
ครับคือคุณแม่ชื่ออะไรขายครับ
คุณแม่ชื่อชื่อเล่นว่าเสียเขียวก็ได้จ้ะ
เขียว
จ้ะ
แล้วคนคุณพ่อชื่อพาย
พ่อชื่อปูน
ปูน
จ้ะคนนี้ชื่อเธอชื่ออะไร เขาเอิ้นนี่หยัง
หมุน
ช่วยเธอเอิ้นชื่อเจ้าได
ฮะ
ปูหมุน
ปูหมุน
หมุนจ้ะ
ใช่
ตะมุน
อ๋อในการดูแล
กระเทยกระเทยจ้ะ
อ๋อ
ว่าอีกตาอีกคนหนึ่งยังไม่มาตาเจาะ
มาเจาะอ๋อโอเคฝาก
จ้ะ เวลาใครญาติก็ผัดกันดูเลย
ฝากแฟนคลับไปกด subscribe ช่วยสนับสนุนช่องพังโมเมอินเตอร์ด้วยนะครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
เขาว่าอะไรกันครับ
แล้วก็เอาไปเอ่อต่อไป
ไปต่อเอาเอาไปต่อกับอยู่บ้าน
เจ้าว่ายังครับ
คุณหลายๆได้จ้ะนะ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
เจ้าว่าจังไดครับว่ายัง เย้
ผมไม่ออกกล้องครับผมไม่ออกกล้องครับ
อ๋อล่ะครับวันนี้เป็นเป็นบ้าอะไรครับ
ยาย
อ้าวโบบันหายไปไหนครับ
ยายจะไปใส่
ตัวบ้านหนีแล้วครับ
เออไปใส่เอา
ฮะ โบบันหายครับโอ้นั่น ทำไมให้โบบันตากแดดอย่างนั้นนะเราซุปตาของเราตากแดดครับ ให้ซุปตาตากแดดนะครับนี่ ให้แต่แม่กับพี่นะ โอ้เสียสละโบบันเสียสละตากแดดครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับช่างเขาทำอะไรกันนะครับ เอาทุบ ทุบ เดี๋ยวเขาจะทุบลงครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย โหดมากครับ โหดมากครับโหดมากอุ้ยอุ้ย มาดูมาดูเขาทำอะไร มาดูครับ เรื่องอยู่วะโอ้ กินเล็กเป๋เลย
มันมันมันยังเมื่อยอยู่
ตีจนเล็กเป๋เลย <laughs> แสดงว่าพิษพิษแห้ง อ๋อ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เออ ทางนี้ขึ้นอีกแล้ว ตีขึ้นอีก ตีทางนี้ขึ้นอีกตัว ฮะ แมนยูครับ อ๋อ ตีฝั่งนี้ฝั่งนู้นขึ้นด้วยครับ โอ้วัดไหลน้ำแล้วขนาดแล้วครับ
ไปไปเนี่ยตั้งนั้นลุง
นี่ครับมาดูช่างทำงานครับ อุ้ย บันแห้งตีแล้ว
ใช้ได้
ได้
ลุงลุงลุงกระเบื้องกันถึงทางได้ลุงเลย
ทางนี้แหละ
ขึ้นอีกแล้ว พอแล้วพอแล้ว
ใช้ได้
อ่าโอ้เตลิดแล้วมั้งโอ้ เหมือนเดิมเลยครับ ตรงเปี้ย
เว้าไม่อยากเว้า
ตรงเปี้ย ไม่อยากว่า จูจะอี้จะปี้แต่เธอ
ว่าในงานในนั้นแต่ว่าปากว่าจ้าเลย
คุณหมอไว้แล้ว
อ๋อช่างว่างานถนัดของเขาครับ <laughs> อาชีพรับจ้างตีเหล็กครับ ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ วันนี้ศรีจันทร์เล่นโคลนครับ สวัสดีข้าก่อน เป็นไร เห็นถือกล้วยมา ทำไมเปื้อนอย่างนี้อ่ะเหรอ ฮะ อะไรอะไร ให้เดินเดินดูรอบๆก่อน ศรีจันทร์ ก็ฝนตกทั้งคืนนะครับ แฉะหมดเลยครับ ดูศรีจันทร์เสร็จแล้วไปดูไม้เจ็บต่อครับ อะไรศรีจันทร์ ตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียวครับศรีจันทร์ครับ เดี๋ยว ให้กอดขี้ช้างยังไม่ได้กอดเลยครับนี่ อ้าวศรีจันทร์ ศรีจันทร์จันทร์สวัสดีข้าก่อนเสียงด้วยเสียง เสียงให้ไปใส่เสียง เสียงแน่ อ๋อ เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว เบิดแล้วจ้าศรีจันทร์จาน สิกินอีกที เอามาหน่อยเนาะ มาเดี๋ยวมาหลาย มาเคลื่อนหวีหนึ่ง หยังหยังหยังสิสิเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง สิหยัง หึ ศรีจันทร์ ศรีจันทร์จันจะทำอะไร ทำอะไร เมื่อไหร่พายุจะออกเนาะจะได้พาศรีจันทร์ไปเล่นกับ โบบันกับดาวบ้าง อะไร <laughs> วันดี เราจะกิน มันหมดแล้ว หมดแล้ว อารมณ์ไปจอเลยมานี่มานี่ จะไปไหน อะไรอะอารมณ์ประจอยเลยหันหลังให้ดีกว่า มานี่มามา มา อารมณ์บะจอยอารมณ์บะจอยอารมณ์บะจอยเอ้ย อารมณ์บะจอย ฮะเอา สีจัน ทำอะไร เพื่อนหมดเลย เรา อ๋อ